เอาละครับจ่าโต้งเอาแล้ว
มึงอย่าเว้าว่ากูปลา
ตะเพียนไปผมว่า ตะเพียนไหม กระโดดกินทำไงอ่ะ
ปลายังพี่ ปลายัง
เพียนนะดิ
โอ้ คันโกงใช่ไหม ลงน้ำเอาเลยพี่ โอ้ ตะเพียนคันโกงเนี่ยนะ โอ้
ปลานิลนะพี่โต้ง
ฝีมือล้วน
ๆ ตะเพียน ตะเพียน
ตะเพียนจริงๆ ด้วยนะ
เอ้ย
ของแท้
โอ้ นี่ครับ ตะเพียน ใส่ 3 ขีดครับเนี่ย แต้มที่สอง
อยู่ครับพี่น้อง อยู่ อยู่ อยู่
โอ้
น้อง
โอ้ โซ่ โซ่ด้วยครับ โซ่ด้วย โอ้
พี่น้องครับ ของใครป้องเลยครับ พี่น้อง
โอ้
ครับ ปลากับเด็กน้อย
ครับ
ตัวนี้ไม่ค่อยมาเลยนะ
<laughs>
ปล่อยปลาว่าต้องไหมนะ
บ่ครับ ตั้งแต่ปลาตะเพียนพุ่นละ